สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin god นะคะ วันนี้ผมจะมาเล่น map เอ้ยกดเอ้ย ขอประตู โอเคค่ะ วันนี้ผมจะมาเล่น map Super League Soccer นะคะ วันนี้ผมจะมาเป็นประตูทุกแมตช์นะครับ ไม่สิ ก็สองแมตช์ผมจะผมจะเป็นประตูแล้วก็ต้องเอาชัยมาให้ได้นะครับ อ่ะ แต่ฝั่งฝั่งนู้นยังไม่มีผู้ผู้รักษาประตูนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นประตูด้วย คลิก shoot อ๋อ นี่ shoot tackle F right A D กด A เดี๋ยวพุ่งอ๋อ กด กด A คือพุ่งขวา ใช่ไหม เออเอ้ยเฮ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 ้ย โทษเพื่อน โอ้โห เสีย เสียตำแหน่งครับ เดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่ง คือโอ้โหไม่เป็นไรครับ นี่คือวอร์ม โอเค นี่ นี่ นี่คือต้องตั้งสมาธิแล้ว เพื่อน เพื่อนเสียบอลง่ายจังเพื่อน ผมไม่ค่อยเลย โอ้โห ผมไม่น่าเล่นในคอม คอมมาครับยากนะเพราะมือผมยังเล็กทุกคน อือหือ เพื่อน เพื่อน เพื่อนระวัง เพื่อนสวย เพื่อนสวย ยิง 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 สวย เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้โห ติดเซฟนะครับ ติดเซฟ นี่นะครับ กองเชียร์ดอร์ทมุนด์ผมเป็นไลโอ เอาไว้ มาแล้วครับ เพื่อน เพื่อนทำอะไร เต็มตัว เต็มตัว เอ้ย สวย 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 พาไปเลยเพื่อน พาไปเลย ถ้าเสมอกันจะโทษเพื่อนยิงไกล เพื่อนยิงไกล ฝั่งเขานี่เหนียวนะครับ ฝั่งผู้รักษาประตู เพื่อนยิง ยิง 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 เข้า ไม่เข้า โอเคครับ บอลอยู่ทาง ขวา มาแล้ว มาแล้ว เตรียมเต็มตัว เพื่อนสกัด อย่า ลบ อือ ซื้ออือเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยเพื่อน เฮ้ย เกือบ เอา ลุกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียไปสามประตูครับ สามต่อศูนย์ ดอร์ทมุนด์จะชนะแต่ว่า ใช่ครับ ตอน ตอนนี้เสียเปรียบ ไม่สิ เสียเปรียบมากๆ เพื่อนเราต้องยิงให้ได้ก่อนปลุกกำลังใจยิงยิงยิงเข้าแล้ว อ้าวติดเซฟ ตอนนี้ครับบอลอยู่กับดอร์ทมุนด์ ผู้ผู้รักษาประตูส่งให้ตัวเอง ส่งต่อให้ใคร จะส่งต่อให้ใคร วอช มาแล้ว มาแล้ว เพื่อนระวัง หลัง หลังเข้า หลังเข้า เอาพลาดแล้ว เฮ้ย มาดิ มาดิ เตรียมตัว เตรียมตัวพุ่งขวาซ้าย นี่ไง มาแล้วครับตัวนี้มาแล้ว มาดูกันว่าผมจะเซฟได้ไหม เตรียมตัวกระโดด อื้อ นี่ครับเซฟแรกของผมมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นหน้าไปเพื่อนไปเอาบอล ยิงยิงยิงโอ้โห ตอนนี้บอลอยู่กับทีมเรา เพื่อนพาไปแล้วเพื่อนพาบอลไปแล้วแล้ว ยิง เรียบร้อยครับนี่ครับกระโดดตีลังกากับหลัง ไล่มาเป็น สามต่อหนึ่งใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ใช่สามหนึ่ง ดูกันตอนนี้ เหลือแค่วันสองสองนาทีสี่สิบเพื่อนยิงไปแล้วเอ้ยยิงอีกดิซ้ำซ้ำ ซ้ำเพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำนะครับเพื่อนซ้ำยังไงติดเซฟของผู้รักษาประตู มีการจักรยานอากาศด้วย แต่ว่าแต่ว่ามันจักรยานไม่ได้ เพราะผมเป็นผู้เล่นก่อน นี่ครับประตูเหมือนจะถ่วงเวลาครับ อืมไม่ เอาเฮ้ยทุกคน มันบักมันจะบักได้ด้วย ทุกทุกคนทำไมคน นั้นวับวามประตู ถ่วงเวลา ทุกคน ประตูถ่วงเวลามาก เพื่อนได้บอล เพื่อนได้บอลครับแล้วเพื่อนยิง อื้อวู้ฮู้ นะครับนะมีสิทธิ์ตีเสมอครับแล้วก็เกมน่าจะเปลี่ยนได้ มาจากอินเดียคนนี้ เอาละครับ ฝั่งเราสะสี่คนเฮ้ยเพื่อนสวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนยิงยิง เย้ เย้วู้ เพื่อนสุดยอดครับผมทำได้แค่หนึ่งเซฟแล้วตีลังกาคนเดิมเลยครับ ตอนนี้เกมกลับมาตึงนะครับจากสามศูนย์เป็นสามสาม หนึ่งนาทีครึ่งครับจะมีจะเกิดสกอร์ไหม ตอนตอนนี้เหมือนสีเหลืองจะไม่สู้แล้วนะครับสีเหลืองไม่สู้แล้ว ดอร์ทมุนด์อ้าวเรียบร้อยพลิกครับคดีพลิก กลายเป็น อาร์ ไอ โอ นะครับ เข้ามาแซงเป็นสี่เป็นสามประตูต่อสี่นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาต่อเอ้ยตอนนี้สีเหลืองมาแล้วมาแล้วผมต้องเซฟให้ได้ ผมเป็นคนต้องเซฟให้ได้ เฮ้ยเพื่อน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 เข้ามาเพื่อนเข้ามาหลบวัด เอาเข้าเหรอ เอาเอาเอาผมว่าชนคาน ไม่โดนตีเสมอ ตอนนี้เวลาเหลือไม่มากครับ เราต้องช่วยกันรับ เพราะว่าผมน่าจะเล่นแค่รอบเดียวเนี่ย ใช่ครับ เอาละครับฝั่งเราได้บอลแต่โดนจุดโทษไหม หรือจะเอ้ยเฮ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 ้ยเพื่อนรักเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนสวยสวยโอ้ยเกือบไปแล้วเพื่อนไปส่งให้เขาทำไมเล่า เออสวยเอาเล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 ยสู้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 ยิงยิงยิงนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายเวทีสุดท้ายยิงโอ้ไม่ใช่ เพื่อนช่วยกันเสียบหน่อยสิ สามสิบสิบสามสิบครับอือ yes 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 เข้าแล้วโอ้ย เขารับสวยครับยี่สิบวิครับถ้าทีมไหนยิงได้ทีมไหนน่าจะชนะ ทีมนั้นน่าได้ชนะ กองเชียร์ดอร์ทมุนด์ครับเต็มไปหมด แต่ว่าฝั่งเราได้บอลยิงยิงยิงโอ้โหเซฟอะไรขนาด stop ส่งเวลาไม่ ไม่อื้อสกัดสวย สกัด เราเราจะ ยิงแล้วยิงแล้ว หมดเวลาครับเอาละครับ วินาทีนี้ดวลจุดโทษ ผมจะพุ่งถูกไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  โอ้โห เขาเข้านะครับ ใครดีที่สุดในห้า นะครับเพื่อนโอ้ไม่เพื่อน เพื่อนมันต้องชนะให้ได้ โอ้เซฟ yes Yes เซฟครับเซฟนะครับ ยิงขวาเออเข้าครับ ตีเสมอให้ทีมเป็นหนึ่งหนึ่ง นะครับจะเซฟได้ไหม มาดิ มาดิ เซฟมาสิ นี่ไงติดเซฟครับ เรียบร้อยอืมขอพาสอง เพื่อนสู้ๆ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 โอ้โห yes yes นะครับผมจะทำอะไร ไปเซฟเออ โอ้ถ้าทีมผมยิงเข้าอีกชนะครับ เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงไปแล้ว ศัตรูไม่เรียบร้อยโอ้เซฟเหรอ เกมยังไม่จบเพื่อนอีกรอบเพื่อนสามเรียบร้อย อ้าว เวลาหมด โอ้ย yes ชนะครับ ชนะ เรียบร้อยครับ ถือถ้วยครับ เป็นประตูครับคว้าชัยได้ let's go ชโยครับชโย ชนะนะครับใช่ครับสำหรับคลิปนี้ในการเป็นประตูก็ชนะนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ก็กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ